ครับสวัสดีครับท่านครับครับผมยุทธภูมินามวงศ์นะครับหัวหน้ากลุ่มงานสารสนเทศนะครับ สำนักงานพัฒนาชุมชนจังหวัดพะเยานะครับ ผม เป็น นักประชาสัมพันธ์คนหนึ่งนะครับของจังหวัดพะเยานะฮะแล้วก็ได้ติดตาม ผลงานและการทำงานของท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยา เกือบจะทุกงานสำคัญนะครับท่านไมตรีอินทุสุตนะครับท่านผู้ว่าราชการจังหวัดพะเยาของเรานะครับเป็นบุคคลที่ท่านเป็นแบบอย่างที่ดีนะครับในการทำงาน บริการพี่น้องประชาชนนะครับแล้วก็ผมรู้สึกประทับใจท่านมากนะครับในการทำงานของท่านนะครับโดยเฉพาะ การท่านเข้าเยี่ยมชุมชนนะครับถึงในหมู่บ้านถึงในครอบครัวนะครับแล้วก็ วันนี้ก็เป็นเหตุการณ์อีกเหตุการณ์หนึ่งนะครับซึ่งผมมีความประทับใจท่านมากนะครับท่านได้ไปออกเยี่ยม กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับซึ่งกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับมีทั้งหมด125หมู่บ้านชุมชนนะครับแล้วก็ท่านผู้ว่าท่านได้ กล่าวไว้ว่าท่านจะออกไปเยี่ยมกองทุนแม่ของแผ่นดินให้ครบทุกหมู่บ้านทั้ง125กองทุนของ กองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับแล้วก็มีชุมชนหนึ่งนะครับเหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ 16 มีนาคม 2555 นะครับท่านได้ไปเยี่ยมกองทุนแม่ของแผ่นดินที่บ้านธาตุสบแวน หมู่ที่ 2 ตำบลหยวนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยาซึ่งเป็นกองทุนแม่ของแผ่นดินต้นแบบเช่นกันนะครับผมว่าเหตุการณ์นี้ผมยังประทับใจ นะครับเราไปเยี่ยม ชมกิจกรรมของท่านผู้ว่านะครับที่ท่านได้ลงเยี่ยมชมกองทุนแม่ของแผ่นดินที่บ้านธาตุนะครับเป็นชุมชน ไทยลือซึ่งปัจจุบันยัง อนุรักษ์ขนบธรรมเนียมประเพณีของชาวไทยลือไว้อย่างแนบแน่นเชิญครับ
ก็ไทลือเฮานี่ก็มีตุ่นกำเนิดเกิดอยู่ที่เมือง12ปันนามณฑลยูนนานจีนตอนใต้เนาะ ก็ เก่าเหงาก็อยู่ปุ่นแหละก็แต่ก็มาอพยพมาอยู่เมืองไทยก็มากันตั้งแต่สมัยรัชกาลที่หนึ่งเนาะตลอดถึงจน ปัจจุบันฮะเริ่มแรกก็มาจาก ตั้งแต่รัชกาลที่หนึ่ง ลือนี่ มีวัฒนธรรมที่แน่วแน่นอยู่อย่างหนึ่งก็คือว่าการบุญการศาสนาการวัดการวา เป็นต้นว่ากินสลากาตานธามาเนาะแล้วก็ศิลปะการ ทอผ้าไทยลือ การเลง บุญเลงเทวดาเมือง อย่างของกลุ่มของเฮานี่ก็เป็นนั่นมาจากเมืองโยน เมืองโยนก็ ปีหนึ่งก็ฮอดขบปีก็มาเลงเทวดากันเตอหนึ่งแต่กลุ่มที่มาจากกันเมืองลานี่เพิ่น3 ปีในเลงเตอหนึ่งเพิ่นฮ้องว่า3 ปี4หงเขาเนาะ3 ปีนี่ก็มีกิจกรรมกันอยู่เตอหนึ่ง วัฒนธรรมแถมอันหนึ่งที่เฮายังพิทักษ์รักษาอยู่ก็คือว่าการแต่งกายก็ยังเป็นศิลปะไทยหรือดั้งเดิมอยู่เนาะ ตลอดถึงการ ศิลปะการแสดงเป็นต้นว่าขับเรือฟ้อนเจิงตีกลองบูจาสะบัดใจก็ยังดำรงปกปักรักษากันอยู่เนาะ ก็ จนเต่ามันตัวนี้แหละก็คิดว่าให้สืบต่อไปหือยังลูกยังหลานไปหน้าให้มันยาวไกลไปแถม ยาวไปตลอดจินลูกจินหลานก็สืบทอดต่อไปมันได้ละได้ลือ ครับโอ้ถึงว่าไทยลือเฮาก็เป็นคนไทย 100% นี่แหละเนาะก็ ขอหมู่เอาเจ้าเจอพี่น้องคนไทยถึงหมดถึงมวลถ้าว่ากึดที่ไปแอวแต่แอวเนอแอวที่ไหนมันได้ก็ขอเชิญได้เนอมาแอวบ้านเฮาแดอำเภอเชียงคำ บ้านหาดสแวนตำบลโยนอำเภอเชียงคำจังหวัดพะเยา ไปไต่ไปเนอกึดออกบอกมันถูกก็กึดถึงบ้านหาดเฮาแล้วก็ จะได้ก็ฝากแดเนอก็มีสปะหลายอันปันอย่างอยู่ที่หืดพ่อแม่ได้ชื่นได้พอได้ชมก็เนาะ
ผู้ใหญ่นั่งไหนอ่ะ เป็นไรครับ ผู้ใหญ่มาคุกเข่าข้างบน เขาเพิ่มไหม เอาป้ากันนะ แล้วนอนเตียงนี่เหรอคุณป้า ตรงไหนคะ
ครับชุมชนแห่งนี้นะครับบ้านธาตุสบแวนชุมชนชาวไทลื้อของตำบลหยวนอำเภอเชียงคำนี้นะครับ ก็คงจะต้อง เป็นชุมชนที่มีความเข้มแข็งอย่างยั่งยืน นะครับ ในการบริหารจัดการกองทุนแม่ของแผ่นดินนะครับชุมชนแห่งนี้ ยังจะเป็นชุมชนที่สืบทอดอนุรักษ์วัฒนธรรมประเพณีของชาวไทลื้อต่อไปอย่างไม่มีที่สิ้นสุดนะครับเชิญครับไปท่านมีโอกาสนะครับเชิญท่านไปเยี่ยมเชียงคำไปเยี่ยมกองทุนแม่ของแผ่นดินที่วัดธาตุสบแวนนี้นะครับ
คุณต้อยนี่เขากลับมาบ่อยไหม เขาไปผูกเนี่ย ก็ไม่สวย
บ้านออกเป็นคำสาย
ไอเรากลับไปตรังก็ไปหาคนมาแต่ไม่สวยเท่านี้